สวัสดีค่ะครูดานิดานิ Soap Expert นะคะ วันนี้ครูดานิจะมาแนะนำตัวสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักครูดานินะคะครูดานิจาก อดีตที่ทำสบู่ไม่เป็นไม่เคยมีพื้นฐานในการทำสบู่เลย สามารถประสบความสำเร็จ มาจนถึงปัจจุบันนี้ได้อย่างไรนะคะ เมื่อก่อนครูดานิก็ทำงานประจำนะคะทำงานประจำนะคะ แล้วก็ สนใจการทำสบู่ด้วยก็ทำงานประจำกับทำสบู่เป็นงานอดิเรกอยู่ที่บ้านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งได้ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานและมาทำสบู่แบบเต็มตัวนะคะ อันนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะคะ ในการออกมาทำสบู่เต็มตัวนะคะ จากประสบการณ์ที่ทำมาใน 5 ปีนี้ครูดานิประสบความสำเร็จมากมายเลยนะคะ มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะคะ จนกระทั่งต่างประเทศลาวเขมรกัมพูชาพวกนี้เป็นลูกศิษย์ครูดานิหมดเลยนะคะ ทั่วโลกจะทั่วโลกแล้วนะคะ ครูดานิก็จะมาบอกความสำเร็จให้กับคุณว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จเหมือนครูดานิได้แค่คุณลงมือทำอย่างตั้งใจและเอาชนะมันให้ได้ทุกอย่างนะคะครูดานิประสบความสำเร็จทุกวันนี้เพราะจากการที่ครูดานิลงมือทำนะคะและลูกศิษย์ทุกคนที่มาเรียนกับครูดานิพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าครูดานิสอนดีมากแล้วก็สามารถกลับไปทำได้เลยนะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์ที่ครูดานิเปิดสอนครูดานิจะเปิดสอนการทำสบู่นะคะ แบบออนไลน์นะคะสอนการทำสบู่กลีเซอรีนสอนการทำสบู่น้ำมันสอนการทำสบู่เหลวแบบธรรมชาติสอนการทำครีม นะคะเป็นการสอนแบบออนไลน์ทั้งสิ้นเลยนะคะและก็มีคอร์สสอนที่บ้านด้วยเป็นการสอนส่วนตัวสอนแบบเจอตัวเป็นๆคุณสามารถมาเรียนที่บ้านได้กับครูดานิหรือว่านะคะใครที่ไม่สะดวกที่จะเรียนแบบออนไลน์หรือไม่สะดวกที่จะเรียนแบบ เจอตัวนะคะครูดานิก็มีคู่มือนะคะคู่มือ ให้คุณนะคะออกคู่มือการทำสบู่นะคะตอนนี้ออกคู่มือมา5เล่มแล้วนะคะคู่มือการทำสบู่กลีเซอรีนคู่มือการทำสบู่น้ำมันคู่มือการทำสารสกัดคู่มือการทำ เบสนะคะแล้วก็คู่มือการทำครีมนะคะ คุณสามารถทำสบู่เป็นได้แบบง่ายๆถ้าคุณมีคู่มือเล่มนี้นะคะครูดานิ ออกผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมานะคะ สามารถตอบโจทย์และคุณสามารถทำเป็นได้แน่นอนนะคะ คุณสะดวกที่จะเรียนแบบไหนก็สามารถทักครูดานิมาได้นะคะครูดานินะคะไลน์ดานิ5642ค่ะ DANI 5642นะคะเป้าหมายที่ครูดานิออกมาสอนสบู่คือครูดานิต้องการที่จะให้ คนบนโลกใบนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้มีอาชีพที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบและสามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่ตัวเองทำจากสิ่งที่ตัวเองชอบให้ได้มากที่สุดเพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะจากที่ไม่รู้จะทำอะไรเลยให้เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นรวยร้อยล้านนะคะคุณก็สามารถประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้จากการทำสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบเหมือนคุณดานินะคะถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะสามารถสมัครเรียนเข้ามากันได้เลยนะคะดานิ5642นะคะ แล้วเจอกันนะคะบ๊ายบาย